คือชีวิตเรามันไม่ง่ายอะลี จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวัง
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก จอมเขาเก่งก็จริง แต่ก็ยัง low profile ไม่มี connection ไปถึงพ่อตาเธอแน่นอน ทุกอย่างจะโอเคนะภัย เธอจะหาทางออกได้
หรือไม่แน่ ทุกอย่างมันอาจจะแย่ลง แล้วเราอาจจะหลงทางมากกว่าเดิมก็ได้